วันนี้แบบดีใจที่ทุกคนแฟนๆมาหาเยอะมากๆเลยครับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนก็โอ้ยมารอกันนานพอสมควรเลย
อืม
ก็ขอบคุณที่พี่ๆมารอกันมากๆเลยครับ วันนี้ก็มีความสุขมากๆเลยครับที่ได้ร้องเพลงใหม่แล้วก็เต้นก็คือเพลงเอ๊ะ
อืม อ่าฮะ
ร้องแล้วก็เต้นให้ทุกคนดูเป็นครั้งแรกครับ
อืม
ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็วันนี้ไม่ได้ร้องแค่เอ๊ะด้วยครับ มีอีกตั้ง3เพลงก็ถือว่าเป็นวัน ดีๆ
เออ
ของผมอีกหนึ่งวันเลยครับวันที่ดีมากๆเลย
เออเนี่ย
สำหรับเพลงนี้ก็ยังคงสดใสเหมือนเดิมใช่ไหมคะยังไงบ้างคะ
ก็ ถามว่าสดใสเหมือนเดิมไหมที่ผ่านมาก็ ที่ผ่านมาเพลงแรกเป็นหมอนอิงใช่ไหมครับแต่หมอนอิงก็สดใสในระดับหนึ่งสดนิดนึงครับแต่ว่าเพลงนี้จะสดใสแบบขั้นสุดเลยครับสดใส
อืม
สวยขั้นสุด
มากๆใช่ครับ
อืม
เป็นสีชมพูด้วยวันนี้
วันนี้
ใช่ครับธีมน้องเอคือสีชมพูตั้งแต่ชุดแล้วก็ MV ด้วยครับมีแต่สีพาสเทลซึ่งแบบน่ารักมากๆเลย
เป็นสีโปรดด้วย
เออ
ใช่ครับ
วันนี้แฟนๆก็มากันเต็มเลยทั้งแฟนไทยอินเตอร์แล้วยังมีเพื่อนๆดูมันดีแล้วป้ามามาด้วยอ่ะ
ใช่ครับวันนี้มากันเยอะมากๆเลยครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในดูมันดิก็มาให้กำลังใจกันหลายคนเลยครับแล้วก็ปามาก็มาด้วยครับปามาไม่ได้บอก
อืม เออ
เหมือน เมื่อเช้าปามาเพิ่งรู้เมื่อเช้าครับว่าปามาจะมาด้วย
อ่าเซอร์ไพรส์
ปามาไม่ได้บอกก่อนครับเซอร์ไพรส์เลย
เออ แล้วก็มีเฮียมาให้กำลังใจด้วย
อันนี้เฮียก็
ไม่เซอร์ไพรส์แล้วมั้ง
รู้ครับว่าเขาจะมาแต่ว่า
เออ
ไม่รู้ว่าเขาจะมาแบบไหนครับอยู่ดีๆเขาก็โผล่มานั่งข้างหน้าเลยครับเพราะว่าตอนแรกผมก็ถ่ายรูปรวมกับ
เออ เออ
พวกพี่ๆน้องๆในดูมันดีอยู่ข้างหลังแล้วก็ขึ้นเวทีมาตอนแรกไม่มีเฮียครับแต่พอมาข้างหน้าปุ๊บเอ้าทำไมมาอยู่ตรงนี้แล้ว
เออเออ เออ
ครับ
รู้สึกไงบ้างเราร้องเพลงก็คือแฟนๆก็คือร้องตามได้แล้วตอนนี้
ใช่ครับเพิ่งปล่อยไป2-3วันเองครับแล้วทุกคนร้องได้แล้วทั้งเพลงเลยครับอาจจะเหลือแค่ท่อนแรปบางท่อนที่อาจจะยังไม่ได้ฝึกมาครับ
เออ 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 เออ
ว่านี่
เออ
ใช่
2 วันนี้ก็คือไม่ถึง2
เออ
วันดีเลยล้านวิว
ใช่เธอล้าน กว่าวิวแล้วเออ
ล้านแล้วครับใช่ก็
เออ ไวมาก
ดีใจมากเลยครับที่จริงๆผมก็ ตื่นเต้นเหมือนกันครับว่า
อืม
อย่างตอนหมอนอิงก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับเป็นเอ๊ะก็ยังตื่นเต้นเหมือนกันครับว่าปล่อยไปแล้วทุกคนจะแบบชอบหรือเปล่าครับก็
อืม อ่า
อยากจะขอบคุณพี่แทนด้วยครับแล้วก็พี่ข้าวเฟโลเฟโลครับที่ร่วมกันแต่งเพลงนี้ให้ผมนะครับแล้วก็ขอบคุณทางมาเบลมากๆเลยครับที่รับเล่น
เออ เออ
MV เพลงนี้ครับ
เออ
ได้ร่วมงานกับระดับเทพของงานดนตรีอย่างพี่แทนแล้วก็พี่ข้าวเป็นไงบ้างคะ
โอ้โหเรียกได้ว่าเขาเป็นสุดยอดเลยครับผมมาติดตามเพลงของพี่แทนลิปตาแล้วก็โอ้เฟโลเฟโลด้วยอยู่แล้วครับซึ่งแบบ เราได้ร่วมงานกับเขาแล้วแล้วเขา ผมรู้สึกว่าพี่แทนอะลายเซ็นพี่แทนในการแต่งเพลงคือ
อืม
จำง่ายและติดหูมากๆเลยครับหลายเพลงที่ผมฟังก็คืออยู่ในหัว
อืม
มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันนี้เราได้ ให้ พี่แทนได้แบบ มาแต่งเพลงให้เราอย่างเงี้ยแล้วมา featuring ด้วยมาแรปด้วย
อืม
เป็นเกียรติมากๆเลย
แล้วจริงๆเราร่วมแชร์ไอเดียยังไงกับพี่แทนคะทีแรก
อ๋อก็พี่แทนเป็นคน บอกผมว่าการ เวลาที่พี่แทนแต่งเพลงเนี่ยเหมือนแล้วก็การที่เราจะเป็นศิลปินได้คือไม่ใช่แค่ว่าจะให้
เออ
มีคนมาแต่งเพลงให้เราแล้วเราไปร้องอย่างเงี้ยครับคือเราต้องร่วมกันช่วยกันแชร์
อืม
อืม
แบบไอเดียอะไรต่างๆซึ่งเพลงนี้ก็พี่แทนก็ให้การบ้านผมมาเหมือนกันครับตอนแรกพี่แทนก็นัดคุยกันต่อหน้าครับเพราะว่าพี่แทนอยากจะเห็นว่าจริงๆผมมี character แบบไหนเป็นคนยังไงครับก็เลยนัดนั่งคุยกันแล้วก็คุยกันถึง concept เพลงด้วยจนได้ออกมาเป็นน้องเอะครับแล้วก็ให้การบ้านมาผมก็ไป
เออ
list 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 มาครับแล้วพี่แทนก็เอาสิ่งที่ผม list ไปเขียนในเนื้อเพลงด้วย
เออ
ก็คือเพลงนี้ผมได้มีส่วนร่วมในการแต่งเนื้อเพลง
เออ
เป็นช่วงท่อนไหนไหมคะที่เราแบบว่าเป็นแบบเป็นเรา
ด้วย จริงๆทั้งเพลงเลยครับเพราะว่า
เพลงเลย
พี่แทนให้ผม list มา10อย่างครับประมาณ10อย่างว่าการกระทำอะไร
เออ
ของเขาที่ทำให้เราเอ๊ะ
อ่
เออ
อย่างแบบในเนื้อเพลงก็จะมีชอบมากอดชอบมาชมว่าเรา
า
เออ
น่ะน่ารักหรือว่ามองไปกี่ทีก็ชอบส่งยิ้มให้กันตลอดอันเนี้ยครับ
อันนี้พูดถึงใคร <laughs> อันนี้พูดถึงใคร
พูดถึงทุกคนเลยครับ
รวมๆเออ ทำไมถึงต้องเป็นแมว NuNew อยากรู้แมว
ทำไมต้องเป็นแมวก็ผม อยากแบบอย่างตอนหมอนอิงก็หมอนอิงก็มีแมวใช่ไหมครับแต่เพลงนี้จริงๆพี่ๆทีมงานเขาก็เสนอมาหลายแบบเลยครับตอนแรกมีกระต่ายด้วยแต่ว่า
เออ อืม
รู้สึกว่า อยากเป็นแมวอีกครับเพราะว่าผมก็เลี้ยงแมวด้วยแล้วแบบแฟนๆก็ชอบบอกว่าผมเหมือนแมวก็เลยเป็นแมวให้เลยครับ
เออ อ่า เออ
MV นี้
ในเรื่องใน MV เนาะน้องแมวของใครอ่ะคามุใช่ไหมชื่อ
ครับ ชื่อคาหมูครับใช่น้องเป็นแมวดาราครับน้องเป็นเซเลบ
ใช่ไหมคามุ ใช่เลย
จริงๆตอนแรกก็คิดอยู่ครับว่าจะเอาจูไลมาเล่นดีไหมแมวที่ผมเลี้ยงครับแต่ว่า
อ่า
เออ
น้องไม่ค่อยได้ ถ่ายงานหรือไม่ค่อยได้เจอใครเยอะๆไม่เจอเลยครับกลัวแบบ
เออ
ถ้าเอาน้องมาถ่ายแล้วน้องอาจจะตื่นคนหรือว่าทำพี่ๆเสียเวลาครับก็เลยใช้น้องที่ professional เลยดีกว่าครับเป็นแมว professional ครับ
พูดถามอันนี้ก่อนกลับมาทีนึงเนาะเพลงเราขึ้นติดชาร์ตแบบอย่างไวมากเออเป็นไงครับปลื้มแค่ไหน
อืม ใช่
ดีใจมากๆเลยครับแบบผมก็อย่างคืนวันที่ปล่อยเอ๊ะ
อืม
ก็ปล่อยไปแล้วพอดีคืนนั้นมีงานพอดีครับก็เลยอาจจะไม่ได้ตามดูอะไรเท่าไหร่ว่าติดชาร์ตถึงไหนแล้วมาดูอีกทีตอนเช้าครับตอนที่ไป
อืม เอาซ้ำเลยก่อนนะเถอะ
เกิดเรื่องเหนือแป๊บนึง
ให้น้องค่ะ
อากาศค่อนข้างร้อน ตอนที่ไปแฉครับแฉตอนเช้าว่าอุ้ยติดชาร์ตติด
เออ
หลายอย่างเลยก็แบบ รู้ไปพร้อมๆกับทุกคนเลยครับแล้วเซอร์ไพรส์ดีใจมากๆครับที่แฟนๆช่วยกันดันน้องเอ๊ะช่วยกัน support แล้วก็ช่วยกันเปิดฟังช่วยกันแชร์ต่อด้วยครับ
ก็คือไปถึงไทม์สแควร์แล้วด้วยตอนนี้
โอ้ยใช่ครับอันนี้ตกใจมากเลย ครับที่แฟนๆทำให้เหมือนกันอย่างตอนน้องหมอนอิงก็ได้ไป
อืม
ด้วยครับแล้วครั้งนี้ก็ได้อีกแล้ว
เออ เออ
แฟนๆน่ารักมากเลยครับ
เออพูดถึงตอนถ่าย MV สดใสเหมือนที่ออกมาไหม
โอ้ยสดโหสดใสสดใสมากๆเลยครับ
เออ
เซตพี่เขาเซตอลังการมากเลยครับเรียกว่า
เออ
MV นี้ DMD Music ก็จัดเต็มมากๆเลยตั้งแต่ตอนหมอนอิงแล้วที่แบบโหยลงทุนไปเยอะมากๆเพลงนี้ก็
เออ
เซตยิ่งใหญ่อลังการสีสันสดใสมากครับตอนถ่ายก็อุ้ยแล้ว
เออ
ยิ่งถ่ายกับทางมาเบลแล้วก็พี่แทนด้วย
อ่า
เออ
แต่ละคนก็คือ เหมือนเขามี energy ที่ดี energy บวกแบบแผ่ออกมาตลอดเงี้ยครับทำให้แบบถ่าย
เออ
MV ไม่เบื่อเลยครับสนุกทั้งวันเลย
แล้วยิ้มกับมาเบลนี่คือเป็นสายยิ้มด้วยกันน่ารักมาก
เออน่า
โอ้ยมาเบลน่ารักมากๆจริงๆครับแบบ ก็ไม่
ไม่ชวนมาเล่น MV แล้วเดี๋ยวนี้ชวนมาทำอะไรอีกไหมคะ
อุ้ยจริงๆก็คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับทางมาเบลใช่ไหมครับแต่ว่าหลังจากเนี้ยก็ อยากจะแบบ จีบตัวมาทางพิกซี่เลยครับจีบตัวมา
อ่า
ร้องเพลงด้วยกันครับเพราะว่ายังอยากแบบอยากร้องเพลงด้วยครับ
เออ เป็นโปรเจกต์ที่ต่อไปข้างหน้า
อาจจะมีครับขอให้มี
เออ
อันนี้รอแล้วนะคนรอแล้วนะ
เออรอแล้วนะ
รอเลยครับ
เออเพลงนี้เราก็มี challenge ด้วย
ใช่ครับเพลงนี้มี
เออ
challenge ครับเป็นท่าเต้นครับผมก็เต้นลง TikTok ไปแล้วด้วย
ยากอ่ะท่ายากอ่ะ
เพลงนี้ก็ค่อนข้าง <laughs> ยากอยู่เหมือนกันครับผมก็ฝึกอยู่สักแป๊บหนึ่งเลยครับ
มีเราหมายตาใครจะต้องเต้นให้ได้ไหมคะ
ชวนใครเป็นคนมาเต้นเราหรือยังคะ
ก็มีคนกำลังฝึกอยู่ครับ
เออ
<laughs> มีคนกำลังฝึกอยู่ครับเขาก็บอกว่ายากเหมือนกันครับ
ให้เวลาอีกแค่ไหนดีคะ
เออ
อีกเวลาอีกแค่ไหนเหรอครับก็ ให้เวลาอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันครับเดี๋ยวน้องจะตกเทรนไปสักก่อน
เออ เออ
ให้เขารีบเต้นก่อนที่แบบ น้องจะ ตกเทรนแล้วกันครับ
เออ
ไม่แต่ขอให้ไม่ตกครับ
เรื่องนี้จะได้เห็นเต้นคู่กันไหมลูก
เดี๋ยวเห็นแน่นอนครับเห็นอยู่แล้วครับ
เออ เออ
ถามถึงเพลงเกาหลีอ่ากับ
ครับ
special single อ่ะ
โอ้เพลงเกาหลีครับก็เป็นเพลงที่เป็น special single ของผมครับที่ได้ร้องกับศิลปินเกาหลีครับพี่พอลคิมซึ่งตอนนี้ก็อัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับอีกไม่นานเร็วๆนี้เดี๋ยวจะบินไปถ่าย
เออ อือหือ
MV ที่เกาหลีด้วยครับ
อืม
ยังไงเป็นยังไงมายังไงคะแบบโอ้โหระดับพอคิมเลยนะเรา
โอ้ก็ ตอนแรกแบบตอนทาง DMD Music เขาติดต่อครับติดต่อเหมือนติดต่อกับทางนู้นทางนู้นก็
อือหือ
สนใจ เราด้วยเหมือนกันครับก็เลยแบบดีลกันแล้วก็ได้มาร้องเพลงคู่กันเลยซึ่งตอนที่รู้ครั้งแรกครับก็ตกใจมากเพราะว่าไม่คิดว่า เด็กตัวน้อยๆอย่างเราครับจะได้แบบ มาร้องเพลงกับ เขาเรียกว่าเป็นตัวพ่อของเพลง OST
อ่า
เกาหลีเลยอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบโอ้
ค่ะ
ใช่ครับเซอร์ไพรส์มากเลย
เออตอนอัดนี่คืออัดแยกหรือว่าไปอัดด้วยกัน
ไปหัดด้วยกันเลยครับใช่เจอกันเลยครับแล้วก็พี่พอลคิมช่วยแนะนำอะไรผมเยอะเลยครับพี่พอลคิมคุมอัดเองเลย
เออ เออ
แต่ NuNew แบบมีความสามารถในเรื่องของแบบภาษาอยู่แล้วอันนี้เป็นยังไงบ้างก็คือภาษาคนเหมือนเดิ
เออ
ก็ผมชอบฟังเพลงเกาหลีอยู่แล้วครับเลยอาจจะต้องชอบฟังมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วเลยอาจจะติดสำเนียง
เออ เออ
มาบ้างครับก็เลยเรื่องสำเนียงก็ พยายามทำให้เหมือน native speaker ให้ดีที่สุดครับแต่ว่าเขาก็มีทางฝั่งพี่พอคิมเขาก็มีคนไกด์ร้องมาให้ครับก็พยายามแกะแล้วก็ร้องตามครับ
เออ อ่า
เมื่อไหร่คะเนี่ยเมื่อไหร่เราจะได้ฟังกันเมื่อไหร่เอ่ย
เมื่อไหร่ ต้นปีหน้าได้ฟังแน่นอนครับ
เออ spoil แนวเพลงสักนิดหนึ่งได้ไหมดูดิ
spoil แนวเพลงเหรอครับเป็นเพลงอุ้ยเพลงสดใสเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ได้สดใสเท่าน้องเอะครับแต่เป็นเพลงที่มัน
เออ
feeling good มากๆเลย
แต่ก็เต้นเหมือนกันใช่ไหม
อาจจะไม่ได้โอ้ไม่เต้นเท่าเอะแน่นอนครับอาจจะถ้าเต้นก็อาจจะแบบ
เออ เออ
พอตุนไม่น่าจะเต้นใช่ไหมอาจ
นิดน
เอึ
ง
จะแบบนิด
อ นิด
อาจจะมีท่านิด
นึง
นึง
หน่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าเพลงน่ารักครับ
เออจะบินไป เมื่อไหร่อ่ะหนูบอกได้ไหม
ยังบอกไม่ได้ครับแต่ว่าเร็วๆนี้ครับ
บอกไม่ได้แต่ว่าก็เตรียมตัวพร้อมเรียบร้อยแล้ว
เตรียมตัวพร้อมครับแล้วก็อาจจะต้องรีบถ่ายด้วยครับเพราะว่าวางแผนไปแล้วว่าจะปล่อยช่วงไหนครับต้นปีหน้าครับ
เออ
อีกจริงๆต้นปีหน้าพูดเหมือนนานแต่ว่ามันจะปีใหม่แล้วครับก็อีกไม่นานแล้วครับ
เออ เออ เออเรียกว่าแฟนๆก็คือ ได้ฟังเพลงเราต่อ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 กันเลย
ใช่ครับตอนนี้แบบมี plan วางไว้เยอะพอสมควรเลยครับ
ซิงสาม
ซิงเกิล3ก็วาง มีอัดไปบ้างจริงๆซิงเกิลอื่นนะก็ plan ไว้แล้วเหมือนกันครับ
เออ
อัดไปบ้างแล้วบางเพลงด้วยครับแต่ว่า ก็กำลังดูอยู่ครับว่าซิงเกิล3จะเอาเป็นแนวเพลงแบบไหนดีเพราะว่ามีเพลงที่แบบ ทาง DMD Music เขาก็จีบพี่ๆที่แบบนักแต่งเพลงมาแต่งให้หลายคนเลยเราก็ต้องเลือกครับว่า
เออ เออ
ซิงเกิล3จะเอาแบบไหนดี
เออ
แล้วอย่างตัวเราเราอยากได้เป็นแบบไหน
ซิงเกิล3เหรอครับ ซิงเกิลแรกฟังสบายซิงเกิล2น่ารักสดใส
เออ
ซิงเกิล3ก็ ล็อกเหรอครับ <laughs> เพลง
ล็อกเลย
ล็อกเลยเหรอ
เราเล่น <laughs> อาจจะเป็นเซ็กซี่เหรอครับโอ้
เอ
เอ้ย
เซ็กซี่
ย
ยังไม่เซ็กซี่หรอกหรือเปล่าครับอาจจะเป็นเพลงเศร้าอกหักแบบน้ำตาแตกเลยก็ได้
เออ
เออแต่ว่าก็
ครับ
เออ
อยากดูนะเซ็กซี่นะ
เออ
<laughs> เดี๋ยว
อาจจะมีอาจจะมีอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
อ๋อรอลุ้นรอลุ้น
รอลุ้นรอลุ้นเออ
ครับ
อ่ะ DMD Land ยังไงบ้างเอ่ย
ใช่ครับ DMD Land นี่ครับถ้าอยากดูเซ็กซี่ดูใน DMD Land ได้ครับ
เออ
เอาแล้ว
อุ้ย spoil แล้วสิ
เออ
เออ
เซ็กซี่เบอร์ไหนเซ็กซี่เบอร์ไหน
DMD Land เซ็กก็มีเซ็กซี่อยู่ครับแต่ระดับไหนก็ เยอะอยู่เหมือนกันครับ
เออเฮียให้ใช่ไหม
เออ
อะไรนะครับ
เฮีย ปู
เฮีย
เซ็กซี่
ก็ให้แหละครับ
เอ๊ะทำไมดูแบบ
เออ
เอ๊ะ แต่ DMD Land
เอ๊ะทำไมดูเอ๊ะ
DMD Land มีอะไรให้เอเยอะเลยครับมีอะไรให้แบบมีโชว์ที่
เออ
คิดว่าทุกคนยังไม่เคยเห็นจากผมกับเฮียด้วยครับ แล้วก็
เออ
ไม่ได้มีแค่แบบผมหรือเฮียหรือว่าผมกับเฮียคู่กันนะ
เออ
ก็คือมีผมกับไป collab กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในดูมันดิด้วยบางทีก็อาจจะไม่ใช่แค่2คนอาจจะเป็น3
เออ
4 5 6 คนเลยครับว่าก็อยากให้ทุกคนไปดูกันครับว่าเราจะ โชว์มาเป็นรูปแบบไหนครับสำหรับใครที่กดบัตรแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันวันที่
เออ
13 มกราคมครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดตอนนี้ยังเหลือบัตรอยู่ครับอยากให้ทุกคนกดไปดูกันจริงๆนะอยากให้ทุกคนไปแบบไปให้กำลังใจเราวันนั้นครับหรือว่าใครที่ไม่สะดวกก็กดบัตรสตรีมมิ่งก็ได้ครับ
เออ เออ
เซอร์ไพรส์ใหญ่แค่ไหนคะขอท่าความใหญ่ของเซอร์ไพรส์ DMD Land
โห ใหญ่กว่า backdrop อันนี้เลยครับ
เออ
ใหญ่กว่าเลยครับ
โอ้พลาดไม่ได้แล้วล่ะจุดนี้
เออ เออ
ใช่ครับพลาดไม่ได้เลย
เวทีมันจะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหน
อุ๊ยเป็นครั้งแรกที่ขึ้น โชว์ที่ Impact ด้วยครับ
เออ
ใหญ่มากๆเลยครับแบบ ก็ไม่รู้เราไม่เคยไปยืนตรงนั้นด้วยครับก็ไม่รู้ว่า
เออ
พออยู่ที่ Impact แล้วเราจะเป็นยังไงจะรู้สึก
เออ
ยังไงจะตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนครับบางทีอาจจะก็มองได้หลายมุมว่า มีแฟนๆไปหาเยอะก็ตื่นเต้นมากครับแต่บางทีอาจจะแบบ
อืม
เยอะหรือแฟนๆอยู่ไกลเกินจนแบบ
มองไม่เห็น
ก็คงอาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่แต่คิดว่าน่าเป็นอย่างแรกครับน่าจะตื่นเต้นมากๆ
อ่า
เออ
อีก
สักอ่ะ
Survivor
เออ
Survivor ครับใช่ตอนนี้เปิดกล้องไปแล้วด้วยครับเปิดกล้องไปบางส่วนแล้วครับแต่ว่ายังเก็บเป็นความลับอยู่ครับยังบอกอะไรได้ไม่ค่อยยังบอกอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ
อ่าฮะ อืม
ก็คือยังไม่สามารถบอกได้ว่าใครจะเป็นซอมบี้หรือเปล่า
ยังบอกไม่ได้เลยครับ
NuNew จะเป็นหรือเปล่า
ใช่แต่มีคนเป็นซอมบี้แน่นอนครับอุ๊ย
เออเอา ไอ้คนใกล้ตัวหรือเปล่า
บอกได้แหละ
ก็เป็นซอมไวเวอร์มันก็
บอกได้แหละ
เออ Survivor ต้อง
ต้องมีคนเป็น
ก็ต้อง
มีนะ
ซอมบี้
มีซอมบี้อยู่แล้วครับใช่
แต่
เออ
แต่ว่าจะเป็นใคร
NuNew รอดใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะฝากดีไหมคะฝากซิงเกิลฝาก
เออฝากอ่ะ ฝาก
<laughs> ครับ
DMD Land Survivor
เออฝาก เออผลงาน
ได้เลยครับก็ขอฝากเพลงเอ๊ะด้วยนะครับก็วันนี้เป็นวัน showcase ของเพลงเอ๊ะนะครับเป็นซิงเกิล2ของ NuNew เลยครับก็เป็นเพลงที่ อยากให้ทุกคนแบบมีความสุขมากๆเวลาฟังครับเพราะว่าผมตั้งใจร้องแล้วก็ตั้งใจใส่ความสุขตอนที่ร้องเพลงนี้ลงไปเยอะมากๆเลยยังไงก็ อยากให้ทุกคนไปเอ๊ะ
เออ
กันทุกอยากให้แบบ
กี่ล้านคะ เอากี่ล้าน
มัน
เออ
ดี
อะไรนะครับ
เอากี่ร้านดี
เอากี่ล้านดี
กี่ร้านวิวดี
เอากี่อุ้ยอยากให้ไปถึงแบบหลายๆล้านเลยครับใช่ไปอยากให้ไปได้ไกลกว่าหมอนอิงด้วยครับ
เออ
อยากให้น้องเอไปได้ไกลๆเลยครับยังไงก็ฝากเปิดฟังกันบ่อยๆด้วยนะครับแล้วก็ขอฝาก Special Single ด้วยครับที่เป็นซิงเกิลพิเศษที่ผมร้องกับพี่พอลคิมครับศิลปินเกาหลีก็เดี๋ยวต้นปีหน้าต้นปี 2567 ได้ฟังแน่นอนครับใช่ครับแล้วก็ขอฝาก DMD Land ด้วยครับเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของบ้านดูมันดิของผมเลยครับก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆขึ้นโชว์เยอะมากๆเลยครับก็มีโชว์ ที่ยิ่งใหญ่อลังการตระการตาหลายโชว์มากๆใช่ก็อยากให้ทุกคนกดบัตรไปดูกันนะครับก็วันที่ 13 มกราคมนี้ครับที่ Impact เมืองทองธานีครับแล้วก็
อืม ถ้า ค่ะ ต่อได้
อ๋อแล้วก็มี Zomvivor ครับอย่างสุดท้ายครับก็เป็นซีรีส์โปรเจกต์ใหญ่มากๆของบ้านดูมันดิพวกเรานะครับก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับซอมบี้ซึ่งรู้สึกว่าประเทศไทยยังไม่ค่อยมีซีรีส์แนวนี้เยอะมากสักเท่าไหร่ครับก็เรื่องนี้โปรเจกต์ยิ่งใหญ่มากๆจริงๆครับแล้วก็ได้นักแสดงระดับตำนานมาร่วมแสดงด้วย
เออ
เปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบางส่วนยังไงก็ฝากรอติดตามภายในปีหน้าแน่นอนครับ
ขอย้อนถามพอ
ครับ
special single จะมีโอกาสพาเขามาไหมนะนิว
พาเขามาไม่แน่ใจครับแต่ว่าถ้าเราไปหาเขาน่าจะมีนะ <laughs> ถ้าเราไปหาเขาที่นู่นน่าจะมี
ลองจีบหน่อย
เออลองจีบลอง
ครับ
ลองจีบหน่อย
จีบ
แต่ถ้าพาเขามาล่ะครับเดี๋ยวต้องลองติดต่อดูก่อนนะครับไม่รู้ว่าเขาจะพี่พอคิมจะสะดวกไหมครับเพราะว่าคิวงานเขาน่าจะแน่นมากๆเลยครับจริงๆหาคิวถ่าย
เออ เออ
MV นานพอสมควรเหมือนกันครับกว่าจะแบบคลิกลงตัวกันครับ
เออ เราติดตาม
เราติดตามเลย
พี่ขอ ท่านิดนึงละกัน
เออถ้าเอ๊ะ
เอ๊ะล่ะครับ
ไปเต้นเอ๊ะนิด
นิดนึง
เต้น
นึงเอา challenge เราอ่ะมันยากไง
เออ
ก็ยาวเหมือนกันนะครับ
เออ สักครึ่งหูเออ
สักครึ่งฮุก
ได้ครับ เห็น น้องเอครับ เดี๋ยวเรามีเขินจัง ก็จะมาจาก
กรุบกริบกรุบกริบ
เออ
ฉันต้องมี something แน่เลยเธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ หรือว่าเธอได้เตรียมหัวใจอย่างที่วางเอาไว้ ตำแหน่งคนพิเศษของเธอ
เออ
ประมาณนี้ครับ
น่ารักขอบคุณค่
อีกครึ่งฮุกก็
ครับ
ะ 100 ล้านวิวลูก
ฝากทำ challenge ด้วยนะครับสาธุครับ100 ล้าน
100 ล้านวิว
100 ล้านวิวแน่ๆแปลกๆ
สาธุ 99ครับ
<laughs> สุดเก้า
ถ่ายรูปจ้าเสร็จแล้ว
อ่ะ insert สักนี้
แม่เยอะมากเลย